ข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อย เงินซอยตัดอ้อยสด ธกสโอนเข้าบัญชีแล้ว สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนสมอดำผู้เดียวดายสู่คู่สุคนนะครับ คลิปนี้บ่าวซนก็มีเนื้อหาสาระเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อย มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนจะรับชมเนื้อหาสาระต่างๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีข่าวดี ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดสะอาดส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ ซึ่งเงินซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสด ในโครงการตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้นะครับ ทางธกสก็โอนเงินเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ เป็นประธานกดปุ่ม Click Off นะครับ คือกดปุ่มโอนเงิน ให้พี่น้องชาวไร่อ้อยในอัตราตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ คือเงินซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ที่พี่น้องรอมาอย่างยาวนานนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ธกสโอนทุกพื้นที่นะครับ ได้พร้อมกันนะครับพี่น้อง ทุกพื้นที่นะครับ จะได้รับเงินพร้อมกันเลย เงินเข้าบัญชีในวันเวลาดังกล่าวนะครับ แต่ว่าธกส ที่อยู่ต่างจังหวัดต่างสาขานะครับ ก็อาจจะล่าช้าหนึ่งวันถึงสองวันนะครับพี่น้อง แต่ว่าธกสสาขา ที่อยู่ใน สาขาใหญ่นะครับ ก็จะได้รับพร้อมกันเลยในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เงินก็เข้าบัญชีพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อยกันทั่วหน้านะครับ ที่ได้รับเงินตรงนี้นะครับ ตามโครงการ ตัดอ้อยสดสะอาดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ คืออ้อยรักโลกนั่นเองนะครับ พี่น้อง ก็เป็นข่าวดีที่ นำแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ แต่ก็อาจจะมีพี่น้องที่ยังบ่ทัน ได้รับเงินนะครับ ก็บ่ มากมายนะครับ แต่ยังมีพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกประมาณ หมื่นสองหมื่นไร่นะครับ ที่ยังบ่ได้รับเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่นะครับ ซึ่งสาเหตุก็มาจากเอกสาร นะครับ หมดอายุนะครับ สมุด นะครับ เล่มที่ส่งไปให้ทาง โรงงานน้ำตาลนั่นใส่บ่ได้นะครับ คือสมุดบัญชีถูกปิดนะครับ เลขบัญชีบ่ตรงหรือว่าผู้ที่รับ เสียชีวิต นะครับ ทายาทยื่นเอกสารบ่ทันนะครับ เอกสารทางโรงงานส่งมาถึงข้อมูล ช้านะครับ ข้อมูล ก็ยังบ่ทันได้ถึงส่วนกลางนะครับ พี่น้องก็จะยังบ่ทันได้รับนะครับ ซึ่งทางส่วนกลางก็จะดูตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ก็จะสามารถโอนเงินในรอบถัดไปให้เร็วที่สุดนะครับก็ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ พี่น้องก็น่าจะโอนให้กับพี่น้องในรอบต่อไปนะครับ หากเอกสารตรงนะครับ ตรวจสอบแล้วบ่มีข้อผิดพลาดนะครับก็ประมาณหมื่นสองหมื่นรายนะครับ พี่น้องที่เป็นชาวไร่อ้อยที่ยังบ่ทันได้รับในตรงนี้นะครับ ส่วนพี่น้องที่ได้รับนะครับ ก็คือเอกสารครบถ้วนนะครับบ่มีข้อมูลตกหล่นนะครับ พี่น้อง ดังนั้นก็เลยได้รับครบถ้วนกันทุกคนนะครับ ส่วนที่บ่ได้รับก็คือตามที่เอกสารบ่ครบนะครับนั่นเองนะครับ หรือว่าสมุดบัญชีถูกปิดไปแล้วนะครับ สมุดบัญชีบ่เคลื่อนไหวเป็นสมุดบัญชีเก่านะครับ ที่บ่เคลื่อนไหวก็ถูกปิดนะครับ ก็เลยโอนบ่เข้านะครับ พี่น้องก็เลยต้องส่งเอกสารใหม่นะครับ พี่น้องข้อมูลใหม่ต่างๆ ให้ส่วนกลางตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะโอนเงินได้ประมาณเดือนมกราคมนะครับกับบ่นานพี่น้องอดใจรออีกนิดสำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้นะครับสำหรับพี่น้องที่ได้แล้วบ่ส้นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ